สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาอัปเดตคลิปแล้วก็มาอัปเดตโค้ดค่ะ ตอนนี้อย่างที่เพื่อนๆทราบเนาะว่า Shopee นะคะเขามีโค้ดใหม่ก็คือโค้ด 30% ลดสูงสุด 100 บาทสำหรับ Shopee วิดีโอนั่นเองหมูได้มีทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาอัปเดตวิธีการเสนอขายโค้ด 30% ลดสูงสุด 100 บาท ได้ 2 โค้ดผ่านหน้าไลฟ์ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะหมูจะขอมาที่ฝั่ง ShopeeLive ก่อน ถ้าเกิดเราเป็นผู้ขายเราขึ้นขายที่หน้าไลฟ์ใช่ไหมคะ จะมีโค้ดสำหรับทุกร้านค้าอยู่ 2 โค้ด ก็จะมีโค้ด 30% ลดสูงสุด 100 บาท แล้วก็ส่วนลดแล้วก็โค้ดลด 20% ลดสูงสุด 100 บาทสำหรับทุกร้านค้า แต่ถ้าเกิดใครเป็นร้านไลฟ์โค้ดโหดหรือว่าเป็นร้านไลฟ์ตัวท็อปนะคะ จะมีอีกโค้ดหนึ่งก็คือโค้ด 50% ลดสูงสุด 100 บาท ถ้าเกิดใครเป็นร้านไลฟ์โค้ดโหดจะมีโค้ดหลักๆ เสนอขายลูกค้าประมาณ 3 โค้ด แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นร้านไลฟ์โค้ดโหดเหมือนหมูนะคะ ก็จะมี 2 โค้ดในการเสนอขายลูกค้าเนาะ ทีนี้นะคะจะมีอีกโค้ดหนึ่งที่เป็น 30% ลดสูงสุด 100 บาท ก็คือโค้ดสำหรับ Shopee วิดีโอนั่นเองอ่ะทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นร้านไลฟ์ตัวท็อปใช่ไหมคะ ก็ จะมี 30% 2 โค้ดแล้วก็ 20% ลดสูงสุด 100 บาท เพราะฉะนั้นน่ะเราอาจจะต้องดูสินค้าในร้านเราเป็นหลักว่าสินค้าร้านเราประมาณไหน เพราะบางทีถ้าจะให้ลูกค้าใช้ 20% ลดสูงสุด 100 บาทเนี่ย เหมือนลูกค้าอาจจะต้องซื้อแบบเยอะๆนิดนึงถึงจะได้ลด 100 บาทนะคะ อ่ะ ทีนี้หมูว่าโค้ดลด 30% มันกลางๆ ราคาก็ลดราคาประมาณ 300 กว่าบาทก็สามารถลด 100 บาทได้แล้ว เริ่มเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นโค้ดทั้ง 2 ฝั่งอย่างชัดเจนนะคะ สมมุติว่าตอนนี้หมูกำลังขึ้นไลฟ์หมูขึ้นไลฟ์ขายของสมมติว่าหมูขึ้นไลฟ์ขายบราวนี่ อ่ะ อันนี้เป็นบราวนี่รสใหม่ของทางร้านนะคะ สมมติว่าหมูขึ้นไลฟ์ขายบราวนี่ ทีนี้เนี่ยโค้ดหลักที่ลูกค้าจะใช้กันประจำคือฝั่งไลฟ์ก็คือส่วนลด 30% ลด 100 บาทสำหรับ ShopeeLive หากลูกค้าซื้อไปแล้ว 1 กล่องแล้วเผอิญว่าลูกค้าอยากได้สินค้าในร้านหมูอีกกล่องนึง หรืออยากซื้ออีกรสชาติหนึ่งที่เป็นรส dark choc หรืออยากซื้อโลชั่นอยากซื้อสบู่อยากซื้ออีกกล่องหนึ่งใช่ไหมคะ เราสามารถเสนอขายโค้ดลูกค้า 30% ลด 100 บาทสำหรับ Shopee วิดีโอได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นร้านนะคะ จะต้องทำการโพสต์คลิปลงใน Shopee วิดีโอของตัวเองก่อนเนาะร้านถึงจะสามารถให้ลูกค้าใช้โค้ดได้ ดูหมูเป็นแนวทางได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวนะ หมูจะลองเข้าเครื่องนี้ค่ะ วิธีการแนะนำสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยซื้อกล่องแรกกับเราไปแล้ว ซื้อกล่องนี้ไปแล้ว ใช้ 30% 1 ลด 100 บาทสำหรับ ShopeeLive ไปใช่ไหมคะ ถ้าเกิดลูกค้าจะซื้อของต่อที่ร้านของเรา เราแนะนำเลยให้ลูกค้ามาที่หน้าแรก แล้วก็มาแอปแล้วก็ขออภัยค่ะ มาที่เมนู Shopee วิดีโอตรงนี้ได้เลยก็ให้ลูกค้าคลิกไปปึ้ง คลิกที่อันนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย หมูขอเลื่อนไปที่ เห็นเดี๋ยวนะขอเลื่อนคลิปที่ไม่ติดหน้าคน <laughs> สักครู่นะคะอ่ะโอเค เราก็จะเจอคลิปนี้ สมมุติเลย ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าบางท่านนะคะ ยังไม่ได้อัปเดตแอป Shopee พอเราเข้ามาที่หน้านี้เนี่ย มันจะไม่มีปุ่ม มัน เขาจะไม่ขึ้นปุ่มค้นหานะคะ ลูกค้าบางท่านมีปุ่ม ลูกค้าบางท่านก็ไม่มีปุ่มค้นหา ถ้าเกิดมีปุ่มค้นหา คือ เดี๋ยวนะ แบตเตือนจะหมด ถ้าเกิดมีปุ่มค้นหานะคะ จะหาร้านหมูได้ง่ายสมมติว่าถ้าเกิดลูกค้ามีปุ่มค้นหา เราให้ลูกค้ากดปุ่มค้นหาได้เลย คลิกไปที่ปุ่มค้นหานะคะ แล้วให้ลูกค้าเนี่ยใส่ชื่อร้านค้าเราเป็นภาษาอังกฤษ นะคะ หน้าจอมันซ่าเนาะ หมูให้ลูกค้าใส่ชื่อร้านของเราเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นพอ search ร้านปุ๊บ จะเจอสินค้าของเรา คือสินค้าของหมูเนาะ เป็นโลชั่น เป็นเซรั่ม แล้วก็บราวนี่ นี่เลย บราวนี่อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้าหรือเพื่อนๆท่านไหน ไม่มีปุ่มค้นหา สมมติว่าตอนนี้หมูไลฟ์อยู่เนาะ แล้วลูกค้าเนี่ยไม่มีปุ่มค้นหาแบบนี้นะคะ เราเนี่ยให้ลูกค้าทำการกดติดตามร้านค้าเรา หรือถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยทำการกดติดตามร้านค้าของเราไว้แล้ว ให้ลูกค้าเนี่ยสังเกตเมนูข้างบน เขาจะมีปุ่มว่ากำลังติดตามกับสำหรับคุณ ตอนนี้เราอยู่ที่ปุ่มสำหรับคุณใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาคลิกที่ปุ่มกำลังติดตาม ก็จะเจอร้านที่เรากำลังติดตาม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะคะ กดติดตามร้านค้าเยอะ อาจจะต้องแบบเลื่อนหลายคลิปนิดนึง แต่ทีนี้หมูจะขอยกตัวอย่างที่เป็นของหมูเพื่อให้เป็นแนวทางของเพื่อนๆเนาะ ทีนี้เนี่ยสมมุติเลยว่าหมูว่าลูกค้าจะซื้อบราวนี่ แต่คลิปที่ดูอยู่เป็นคลิปโลชั่นใช่ไหมคะ ให้เรานะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยมากดตรงที่ชื่อร้านค้าภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ กดไปตรงชื่อร้าน แล้วเขาก็จะพาเราไปสู่หน้าคลิปทั้งหมดที่ร้านเคยลง อันนี้ก็จะเป็นคลิปของนี่เลยรสใหม่ นะคะรส white choc คาราเมลโรยมะพร้าวอบแห้งลูกค้าก็กดไปได้เลย จากนั้นรอสักประมาณ 3-5 วินะคะ จริงๆเขามีปักตะกร้าสินค้าเอาไว้ให้เนาะ แต่ถ้าเกิดรอแป๊บหนึ่งเขาจะขึ้นแบบนี้เลย เราก็ให้ ลูกค้าหรือเพื่อนๆนะคะ จะเห็นว่าจะมีปุ่มรถเข็นเล็กๆ ตรงนี้เราก็กด เขาก็จะมีป้ายว่าเพิ่มไปยังรถเข็น ถ้าเกิดเราอยากซื้อรสดาร์กช็อกโกแลตต่อนะคะเราก็เลื่อนคลิปได้เลยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งผู้ซื้อผู้ขายเป็นแนวทางได้นะ กดปุ่มรถเข็นค่ะ ก็เพิ่มไปยังรถเข็น ถ้าจะซื้อเซรั่มซื้อโลชั่น หรือซื้อของอันไหนโปรในร้านนั้นๆนะคะ เพื่อนๆก็ add ลงสินค้า จากนั้นเรา back ออกมา back ออกมา back จนกลับมาที่ back ออกมาแล้วก็กลับมาที่หน้าหลัก Shopee จากนั้นเพื่อนๆกดไปที่รถเข็นอีกทีหนึ่ง สังเกตได้เลยว่าตรงใต้สินค้าเนี่ยมันจะเป็นป้ายว่าเพิ่มจากวิดีโอ ถ้าเกิดเราเพิ่มสินค้าจากหน้าไลฟ์สมมุติว่าหมูเนี่ยไลฟ์อยู่ตอนนี้เนาะแล้วลูกค้า add สินค้าลงรถเข็นเนี่ยมันก็จะเป็นป้ายว่าเพิ่มจากไลฟ์ลูกค้าก็ใช้โค้ด 30% ลดสูงสุด 100 บาทได้เลย หากลูกค้าใช้ไปแล้วในกล่องนี้แล้วลูกค้าอยากซื้อกับหมูต่อกล่อง 2 ใช้ 30% ลด 100 บาทเท่ากัน ให้เลือกใช้วิธีนี้นะคะ จากนั้นพอติ๊กสินค้าปุ๊บมากดตรงนี้เลยค่ะ กดด้านล่างกดใช้โค้ด ปุ่มกดใช้โค้ดด้านล่าง เพื่อนๆจะเจอโค้ด 30% ลดสูงสุด 100 บาทสำหรับวิดีโอนะคะ ประมาณนี้เลยคือตอนนี้ 30% ลดสูงสุด 100 บาทอะใช้ได้ 2 ช่องทาง ถ้าเกิดเราขึ้นไลฟ์ขายนะ เราก็เสนอขายโค้ดลูกค้าได้ถึง 2 โค้ด ขายได้ถึง 2 กล่อง 2 รายการแบบนี้เลย ถ้าเกิดลูกค้าจะต่อกล่อง 2 ก็ คือเรียกว่าจ่ายราคาเท่ากับกล่องแรกเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ 20% เนี่ยลูกค้าอาจจะต้องจ่ายแพงกว่า แต่ถ้าวิธีนี้ลูกค้าจ่ายเท่ากันกับกล่องแรกหากลูกค้าอยากซื้อสินค้าร้านเรามากกว่า 1 กล่องนะคะอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนเป็นผู้ซื้อ ก็สามารถดูคลิปนี้หมูเป็นแนวทาง หรือถ้าร้านไหน ขึ้นไลฟ์ขายของอยู่แล้ว ก็ดูคลิปหมูเป็นแนวทางได้เช่นเดียวกันค่ะสมมติว่าเรารู้แล้วว่าพรุ่งนี้เราจะขึ้นไลฟ์ขายของ เราก็อาจจะลงคลิปนะคะ เตรียมไว้ล่วงหน้าก็ได้เผื่อลูกค้าสนใจ เราก็บอกวิธีนี้กับลูกค้าได้เลย ลูกค้าจะใช้ 30% ได้ 2 โค้ดตามนี้นะคะ หมูก็มาอัปเดตคลิปให้นะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางเป็นประโยชน์ให้ทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายได้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ